Outing ต่างประเทศ เบิกค่าเล่าเรียนลูกได้ ค่ารักษาพยาบาลก็เบิกได้ ถ้าบริษัทเหล่านั้นมีสวัสดิการแบบนี้ คุณจะอยากไปทำงานกับเขาไหมอยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ วันนี้ขอถามทุกคนหน่อยว่าคำว่างานที่มั่นคงสำหรับทุกคนเนี่ยคืออะไร เฟรมไปอ่านเจอมานะคะเขาบอกว่าคำว่างานที่มั่นคงเนี่ยไม่ใช่ว่าทำงานไปและสิ้นเดือนรับเงินเดือนอันนี้มันก็ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะ แต่ความมั่นคงนั้นต้องมั่นคงทั้งร่างกายทั้งจิตใจ รวมถึงสวัสดิการและชีวิตความเป็นอยู่ในการทำงานก็ต้องมั่นคงเช่นเดียวกัน ล่าสุดนะคะเขามีการจัดอันดับบริษัทไหนที่คนรุ่นใหม่อยากจะทำงานด้วยมากที่สุด พอเห็นรายชื่อบริษัทแล้วเนี่ยไม่แปลกใจเลย เพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยโอ้โห สวัสดิการแน่นสุดๆไปเลย เริ่มที่อันดับที่หนึ่ง Google ประเทศไทย เพราะว่าการทำงานในบริษัทของ Google นะคะหนึ่งเลยก็คือเราจะได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเทรนด์ต่างๆ และได้ร่วมงานกับคนทั่วโลกโดยที่เรายังอยู่ประเทศไทยอ่ะเขามีสวัสดิการที่จูงใจมากๆเลยนะ อย่างเช่น outing ต่างประเทศ หรือถ้าใครอยากจะเรียนเพิ่มทักษะในตัวเองเนี่ยเอาค่าคอร์สมาเบิกได้ด้วย มีโซนห้องอาหาร มีโซนเล่นเกม มีโซนกีฬา มีบาร์ขนม มีบาร์กาแฟ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานเนี่ยโอ้ยมันชิลสุดๆ ถือว่าเป็นออฟฟิศตัวอย่างสำหรับประเทศไทยเลยแหละ อันดับที่สองนะคะก็คือบริษัท ไลน์ นั่นเอง เพราะเขามีการบอกต่อๆกันว่าใครที่เข้ามาทำงานใน ไลน์ เนี่ย ถ้าเราอยากจะเสนออะไรเนี่ยเราสามารถพูดคุยกับเจ้านายได้เลย และที่สำคัญนะคะ พนักงานของเขาสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ และสวัสดิการที่น่าสนใจนะคะเขามีห้องอาหาร ห้องนวด ห้องเล่นเกม แล้วก็ยังมีฝ่ายที่ดูแลสุขภาพของพนักงานอย่างจริงจัง น่าจะชอบห้องอาหารสุดเพราะว่าเขามีข้าวเช้ากับกลางวันให้กินฟรีประหยัดมาก ส่วนอันดับสามนะคะ อันนี้ก็คงครองใจคนไทยมาหลายรุ่นแล้วแหละ ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่อย่างเดียวนั่นคือบริษัท เอส ซี จี ปูนซีเมนต์ไทยค่ะ กลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเลยนะที่ดำเนินธุรกิจมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แน่นอนว่ามีชื่อเสียงเรื่องของสวัสดิการการดูแลพนักงานที่แน่นเอียดสุดๆไปเลย เช่น การรักษาพยาบาลฟรีอ่ะไม่ใช่แค่ตัวพนักงานนะ ครอบครัวก็ได้ด้วย กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขาให้มากถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยแหละ และอันนี้เนี่ยถูกใจวัยรุ่นมาก เพราะว่าเขามีสวัสดิการในหมวดของไลฟ์สไตล์อย่างเช่น การไปเลเซอร์ เบิกได้ด้วย คอร์สเรียนระยะสั้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง รวมถึงบางแผนกเธอ เขาให้เงินไปซื้อเสื้อผ้าในแต่ละปีด้วยเพื่อต้องไปพบลูกค้าจะได้แต่งตัวดีๆ และการทำงานในยุคปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่ายืดหยุ่นได้จะเข้าออฟฟิศจะไปทำงานข้างนอกก็นัดกับทีมเอาแล้วแต่สะดวกเจ๋งเนาะ อันดับที่สี่ก็เป็นบริษัทของประเทศไทยนะคะ กับบริษัทปตท สวัสดิการของเขาเนี่ยก็แน่นไม่แพ้ เอส ซี จี สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของปตทคือ มีส่วนลดค่าน้ำมันให้กับพนักงาน โอ้โห ช่วงน้ำมันขึ้นเนี่ยสบายไปเลย รวมถึงจะมีค่ารักษาพยาบาล เบิกค่าเล่าเรียน ประกันสุขภาพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็คือมีครบจบในที่เดียวเลย อันดับที่ ห้า กลับมาที่ฝั่งของ tech กันบ้าง นั่นก็คือบริษัท Apple ค่ะ ไม่แปลกใจที่คนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะทำงานที่บริษัทนี้ เพราะเขาเคยมีคำพูดนะของบริษัท Apple บอกว่า ผลิตภัณฑ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของ Apple เนี่ยอาจจะหมายถึงพนักงานของเขาก็ได้ ซึ่งจริงมากๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกเนี่ยหลายๆ คนก็อยากจะเข้าไปทำงานกับบริษัท Apple เพราะเขาให้ความสำคัญกับพนักงาน ใครเข้าไปทำงานมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้หุ้นของ Apple เลยแหละ ส่วนสวัสดิการอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือทาง Apple เนี่ยเขามีการวางแผนทางการเงินสำหรับพนักงานของเขาที่ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำงานที่นี่ไปจนเกษียณเขาวางแผนหลังเกษียณให้ด้วย และอันดับที่ หก ที่จริงเนี่ยพูดแค่ ห้า ก็ได้ แต่ว่าบริษัทนี้เราอยากพูดถึงนั่นก็คือบริษัท Agoda ใครเป็นสายท่องเที่ยวนะคะ ต้องรู้จักเว็บไซต์นี้แน่นอนมันเป็นเว็บการจอง โรงแรมที่พักตั๋วเครื่องบินร้านเอาหงร้านอาหารใดๆ และสวัสดิการของเขา พนักงานไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศ work from everywhere คุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเลยจ้า ให้ได้มากสุดถึง สามสิบ วันเลยนะ รวมถึงยังมอบส่วนลดค่าที่พักการเดินทางต่างๆ ให้กับพนักงานเป็นสิทธิพิเศษ และยังมี Agoda Choice เนี่ยที่ทำให้พนักงานสามารถจัดการเงินของตัวเองว่าเอ๊ะมันจะใช้จ่ายอะไรยังไงได้ด้วยเขามีตัวช่วยเยอะมากๆ คอร์สออกกำลังกาย คอร์สนวด คอร์สทำสปา จะไปทำหน้าโอ้ยเขามีสวัสดิการแน่นมากๆ ใครชอบสายชิลเนี่ยต้องมาบริษัทนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะหกบริษัทนี้ถ้าเป็นคุณล่ะจะเลือกอยู่บริษัทไหนสังเกตดูนะ ถ้าเป็นบริษัทของประเทศไทยที่ไม่ใช่บริษัท tech อย่างปตทหรือว่า เอส ซี จี เนี่ยคนที่เข้าไปทำงานเนี่ยเขามักจะทำงานกันแบบเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ออกรอเกษียณทีเดียวเลยเพราะว่าสวัสดิการเขาแน่นจริงๆ แต่ว่าถ้าถามเฟรมว่าอยากอยู่บริษัทไหน Spring News ค่ะ <laughs> ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ SPRiNG ดีนี่ก็บริษัทคนรุ่นใหม่ คอนเทนต์ก็ใหม่เห็นไหม